สวัสดีครับ ผมแชมป์เองครับ และนี่คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับโลก cryptocurrency และบิตคอยมาสรุปให้เพื่อนๆฟังครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของคลิปวิเคราะห์กราฟบิตคอยประจำวันที่ 12 เดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะครับ วันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าตลาดภาพรวมก็ค่อนข้างที่จะ เรียกว่ายังไงดี เริ่มที่จะมีสัญญาณแดงๆ มาให้เห็นแล้วนะครับ หลังจากที่ขึ้นเขียวมาโดยตลอด วันนี้ถ้าเกิดว่าใครเล่นกรณีคล้ายๆผมก็คือเป็นกรณีที่ยก trailing stop ตามเรื่อยๆสำหรับตัวชุด BTC อ่ะวันนี้ผม TP เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปบอกในกราฟไปดูอีกทีว่า TP ตรงไหนเพราะอะไรนะครับเนาะก็จะเห็นเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ย BTC ก็จะในสัปดาห์ที่แล้วเนาะขึ้นมา 11% นะครับก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ขึ้นมาเทียบกับ altcoin อื่นเนี่ย altcoin อื่นแทบไม่ได้ขึ้นเยอะกว่า BTC เท่าไหร่นะครับซึ่งอันนี้จะเห็นเลยว่า BTC เนี่ยเอาเม็ดเงินกลับไปเยอะนะครับมีความเป็น BTC dominant ขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับทีเนี้ยพอมันเป็นอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่อันนี้ผมแชร์แล้วกันนะครับสิ่งหนึ่งที่หลังจากเนี้ยที่ผมรู้สึกว่าผมจะมองต่อ ก็คือพอเวลา BTC มันขึ้นเดี่ยวๆเนาะเราเสียเปอร์เซ็นต์ละมันขึ้นเดี่ยวๆแบบเนี้ยผมจะเริ่มมองหาเอาคอยบางตัวที่ทรงยังสวยอยู่ และเดี๋ยวถ้าเกิดว่า BTC มันเริ่มเกิดการเขาเรียกว่าอะไรครับเริ่มเกิดการพักตัวนะครับสมมุตินะพอเม็ดเงินมันไหลเข้ามา BTC และ BTC เริ่มพักตัวเนี่ยผมจะไปดู ตัวออคอยบางตัวที่มันไม่หลุดทรงนะครับมันไม่เสียทรงแล้วจะไปใช้จังหวะนั้นในการย่อเข้าซื้อนะครับย่อเข้าซื้อเพราะว่า ถ้าเกิดว่า BTC เนี่ยจากที่เคยคุยเรื่อง fund flow กันเนาะเวลา fund flow หรือว่าเม็ดเงินเวลามันไหลในโลก crypto เนี่ยมันจะไหลจาก BTC ลงมา Ethereum แล้วก็มาพวกกลุ่ม Infrastructure L1 Middle Market Cap Small Market Cap มาเป็น step ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะมองแล้วว่าถ้าเกิด BTC มันขึ้นแล้วเริ่ม sideway หรือเริ่มพักตัวเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะ ของ altcoin บางตัวบางกลุ่มหรือเปล่านะครับซึ่งเดี๋ยวมาทำการบ้านกันเนาะการบ้านเนี่ยผมวันนี้อาจจะยังไม่เห็นว่าจะเล่นกลุ่มไหนละกันเนาะเพราะว่า BTC เองก็ยังไม่ได้ลงชัดเจนด้วยแต่ถ้ามันลงหนักๆเนี่ย คิดว่าวันพุธในไลฟ์นะครับเพราะว่าพุธเรามีทุกไลฟ์ตอนเย็นอยู่แล้ววันพุธน่าจะได้ทำการบ้านกันหลายตัวเหมือนพุธที่แล้วเนี่ยก็ได้ห่อกันมาหลายตัวเลยใช่ไหมก็น่าสนใจอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ BTC วันนี้ดีกว่าหมดปัญหาการโอน USDT ด้วยค่าธรรมเนียมที่สุดแสนจะแพง วันนี้ Maxbit โบรกเกอร์ที่รับการรับรองถูกต้องในประเทศไทย ได้มีการเปิดตัว Chain TRC 20 ที่ทำให้เพื่อนๆสามารถโอน USDT ได้แบบค่าธรรมเนียมถูกและรวดเร็ว สามารถสมัครใช้งาน Maxbit ได้แล้ววันนี้ที่ QR Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอ หรือถ้าอยากจะดูคลิปรีวิววิธีการโอน USDT แบบเต็มๆ โดยพี่แชมป์เนี่ยสามารถที่จะดูได้ที่ลิงก์ที่อยู่ใต้ description ของคลิปนี้เลยครับ โอเค มาเริ่มกันดูในส่วนของตัวกราฟ Bitcoin ในภาพรวมใหญ่ๆเนาะ Bitcoin ภาพรวมใหญ่ๆเนี่ยเราเคยไล่กันไปแล้วเนาะว่าชุดนี้มันคือการวิ่งขึ้น 1 2 3 4 5 ซึ่งผมมองว่าขึ้นจบครบ 5 ขึ้นหมดแล้วนะครับตั้งแต่ตรงโซนนี้ ดังนั้นตอนนี้สิ่งที่เราตามอยู่คือฝั่งของขา correction ที่อยู่ตรงโซนนี้นั่นเอง ซึ่งขา correction ณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยคลื่น A นะครับขึ้น B และเดี๋ยวเตรียมตัวลง C แบบนี้นะครับเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น label ตัวนี้ละกันนี่ครับสีชมพูดูที่สีชมพูก่อนนะครับตอนนี้ปัจจุบันคือมองว่าชุดนี้เป็นคลื่น A ใหญ่นะครับที่ข้างในประกอบไปด้วยคลื่น A B C เนี่ยเห็นป่ะมี3 segment A B C สีเหลืองนะครับแล้วก็ขึ้นชุดนี้ขึ้นไป retest เป็นคลื่น B ใหญ่ครับเป็น A B C สีแดง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับอาทิตย์ก่อนเราเล่นกันในโซนตรงนี้ใช่ไหมครับก่อนเบรกสามเหลี่ยมเราให้จังหวะการเข้า run ชุดนี้ขึ้นไปแล้ว ดังนั้นวันนี้เราจะมาดูครับว่าเป็นไปได้ไหมที่ชุดขา C นี้กำลังจะจบแล้วเหมือนกัน เพราะจุดน่าสังเกตของชุดนี้คือมันขึ้นมาทดสอบ high เดิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเริ่มมีสัญญาณใน 4 ชั่วโมงที่เกิดในส่วนของตัว Divergence นะครับ Divergence ไป แล้วถ้าเกิดว่าเราเข้าไปดูในส่วนของ 1H นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดแรกครับ เป็นครั้งแรกเลยที่กราฟหลุด low นะครับ ก็คือทำ lower low ต่ำกว่า low ของ low ก่อนหน้านี่ครับ low ก่อนหน้าคือตรงนี้ใช่ไหมครับ กราฟทำ lower low เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นจุดนี้จะเป็นจุดที่ผม TP เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือเทคนิคที่เราเคยใช้กันครั้งก่อนคืออย่างนี้ใช่ไหม เราเห็นกราฟวิ่งปุ๊บขึ้นมาแรงๆใช่ไหม เราก็ใช้การยก high ยก low ใน time frame เล็ก ค่อยๆ ไล่ตัว trailing stop ด้วย SL ไล่ขึ้นมาเห็นไหมครับ ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยไปยก high ยก low ยก high ยก low ไม่มีจุดไหนเลยนะครับที่ทำ lower low เนี่ยจนมาถึงจุดนี้อ่ะบางคนบอกว่าพี่แชมป์ตรงนี้หรือเปล่าที่ทำ lower low นี่กราฟเห็นป่ะ low อยู่นี้ขึ้น high แล้วก็ลง low อีก low หนึ่งตรงนี้ lower low หรือเปล่า ต้องบอกว่าอันนี้เป็น lower low ใน time frame ย่อยนะครับเป็น lower low ในเขาเรียกว่าอะไรดี เป็น lower low ในโครงสร้างย่อยมัน lower low ในโครงสร้างย่อย เพราะว่าถ้าเราจะนับ low จริงๆเนี่ยมันต้องนับจุดนี้ครับเป็นจุด low หลัก เพราะว่ากราฟเห็นป่ะมีการยก high ชุดนี้ ลง low ชุดนี้ใช่ไหมครับ จากนั้นขึ้นไปทำ high อีกชุดหนึ่งแล้วก็ถ้าจะหลุด low จริงๆ มันต้องหลุดจุดนี้ ตัวนี้มันไม่ได้ทำ high ใหม่ ดังนั้นมันไม่ถูกนับว่าเป็น high กับ low ในโครงสร้างหลักเห็นปะชุดนี้ก็ยังไม่ใช่ ดังนั้นเนี่ยพอชุดนี้เริ่ม break high ขึ้นไปปุ๊บเราถึงมองตรงนี้เป็น low ก่อนหน้า นี่ก็ขึ้นยก high ยก low เห็นปะยก high ยก low ยก high ยก low จนมาถึงตรงโซนนี้ครับที่ก็ทำ low ล่าสุด แล้วก็ขึ้นไป break high เห็นปะเป็นการ break high เพื่อบอกว่าอันนี้คือ low นะ สุดท้ายหลุด low เรียบร้อยครับหลุด low เรียบร้อย ก็เป็นจุดที่เราต้อง TP ตามหลัก trailing stop แต่ถ้าบางคนบอกว่าพี่แชมป์อ่ะยังรู้สึกว่ายัง run ได้อยู่นะครับ ก็เอา EMA 50 ขึ้นมาสิสีเหลืองใช่ไหมณตอนนี้กราฟเห็นไหมครับ อันนี้เป็นสีเส้นนะ เส้นสีส้ม เส้นนี้จะเป็นเส้น 50 สีส้มเส้น 50 เนี้ย ถ้าดูก็คือ ยังไม่หลุดนะครับ บางคนถ้าจะใช้ระบบด้วย EMA 50 ก็ยังสามารถ run ได้อยู่นะครับ แต่เดี๋ยวพอมันหลุดเต็มๆแท่งมาเนี่ยหลุดเต็มๆแท่งมาตรงนี้ ค่อย ปิดเก็บกำไรก็ได้นะครับ อันนี้คือกรณี 4 ชั่วโมงใช่ไหมเอ้ย1ชั่วโมง 1 ชั่วโมงนะครับ EMA 50 1 ชั่วโมง แต่ถ้า 4 ชั่วโมงเนี่ยอันนี้อีกยาวเลยครับ 4 ชั่วโมงอันนี้ยังไม่ใกล้เลย ดังนั้นตอนนี้ถ้าครั้งที่แล้วเนาะที่แนะนำไปก็คือใช้ EMA 50 ใน 1 ชั่วโมงสำหรับ BTC run ชุดนี้ได้ ตอนนี้ก็จ่ออยู่นะครับจ่ออยู่ว่าจะได้ TP ได้ trailing stop หรือเปล่านะครับดังนั้น BTC สถานการณ์เป็นอย่างนี้ ทีนี้หลังจากจบชุดนี้เนี่ยเราเริ่มลงจริงจังเนี่ย ผมมองว่าตัวขา C มีโอกาสมาแล้วนะครับ ตรงนี้ต้องระวังให้ดีการพักตัว ถ้าไม่ได้มีข่าวใหญ่ๆ ข่าวดีอะไรมาทำให้ BTC มันขึ้นต่อเนี่ย ก็คิดว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่เริ่มพักได้ พักจะลงมาพักถึงไหน ต้องบอกว่าถ้า C จบตรงนี้นะ มันจะเข้าข่ายตัว normal B ก็คือเป็นกรณี flat ที่เป็น normal B ใช่ไหมครับ ก็คือไม่เกิน 100%จะไม่ใช่เคส strong B ซึ่ง normal B เนี่ยเป็นอะไรที่วาง target ขา C ได้ยากมาก เพราะว่ามันสามารถจะเกิด C fail สามารถจะเกิด C ที่ลงมานิดหน่อยใช่ไหมลงหลุด A มานิดหน่อยก็ได้ หรือจะเป็น C ที่ลงยาวเลยก็ได้ อันนี้เกิดได้หมด ดังนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วครับหลักๆ เลยเดี๋ยวจะต้องมาจับจังหวะการลงในส่วนของการเล่นชุดนี้ครับ ว่ามันจะลงเป็นขึ้น 1 2 3 4 5 หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมันลงมาแล้วเรานับได้แล้วว่าโอเค มันจบขึ้นฝั่งลงแล้วนะ เราถึงจะเริ่มเข้าไปจับจังหวะซื้อเล่นอีกฝั่งหนึ่งนี่ครับใครจะ short ก็ดูดีครับ ตรงนี้ถ้า EMA 50 ยังไม่หลุดในส่วนของตัวการหลุด low หลุดแล้วนะครับ ก็ผมเก็บ TP แต่ผมไม่เล่น short นะโดยปกตินะครับ ก็จะเล่นแต่ฝั่ง long เป็นหลักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว BTC นะครับที่เอามาให้ดู ทีนี้เดี๋ยวเราอัปเดตกันสักเล็กน้อยในส่วนของการบ้าน เก่าๆแล้วกัน มีตัวหนึ่งที่เรา TP ไปแล้วนะครับจากการบ้านของเรา นั่นคือโอ้ก็เรียกว่าได้ว่ามันเกินเป้าไปไกลเนาะนั่นคือตัวเซตาใครได้เก็บตัวนี้ไปบ้างยินดีด้วยนะครับสำหรับครั้งที่แล้ว จุดเข้าเราสวยมากจุดเข้าเราคือตรงนี้เลยนะครับจุด TP เราคือโซนนี้ ปรากฏว่ามันแทงไม่หยุดเลยครับเนี่ยถ้าบางคนเนี่ยอย่างบางคนเราวางเป้าเล่นไว้แล้วใช่ไหมสมมติว่าเราวางเป้าไว้แบบนี้นี่ SL เรา stop loss ตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บเนี่ยครับ TP เรา TP ตรงนี้ สมมติว่าเราวางเป้าไว้แบบนี้เนี่ยพอเวลามันถึงเป้าแล้วจริงๆอ่ะถ้าทรงกราฟมันยังยก high ยก low ไม่เสียทรงอ่ะเราสามารถใช้วิธีในการ run trend ด้วยแบบ BTC ก็ได้ครับ ก็คือเนี่ยเล่นสวิงไต่ตาม low ไปเรื่อย จนถึงมาวันนี้เห็นป่ะขึ้นไปทำ high ใหม่แล้วทำ lower low อันนี้เพิ่งหลุดเองนะครับ เพิ่งหลุดเองก็เนี่ยเพิ่งจะได้ TP เอง ถ้าเกิด run มาจริงๆก็นั่นแหะประมาณ 30%ซึ่งเห็นปะจุดนี้โอเคเนี่ยเราจะเลือกเล่นแบบเนี้ยเวลาเราเล่นเห็นไหมเราเล่นจากโครงสร้างที่มัน break trend line break trend line เสร็จปุ๊บเรารอเขาย่อครับมาเล่นอยู่ในโซนนี้เนี่ยสามารถทำได้ อันนี้คือตัวเซตาตัวต่อมานะครับที่เราคุยกันก็จะมีอีก 3 ตัวใช่ไหมมี CFX CFX เนี่ยอ่ะให้ดูไอเดียผมไว้ก่อนเนาะ CFX ณ ปัจจุบันนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผม ผมเรียกได้ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ผมไม่ยุ่งเลย เพราะว่าเราถือมานานมากแล้วนะครับในโซนนี้เนาะเนี่ยในโซนเส้นขาวเนี่ยอันนี้คือ จุดเข้าเรา ผมถือมานานมากแล้ว แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรดี วาง SL เนี้ย SL ขยับขึ้นมาอยู่ที่โซนนี้ คือโซนที่เป็นโซน ใต้ demand zone แล้วกัน ใต้ demand zone ก่อนหน้า ถ้าราคามันหลุดมาตรงนี้จริงอ่ะผมก็ยอมโดน stop loss แล้วกัน แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะให้ TP ตรงนี้เลย มันไม่คุ้มเวลา เพราะว่าเราถือมานานแล้ว ยังไม่อยาก TP ตรงนี้นะครับถึงทรงมันจะเริ่มดูแบบอ่อนๆลงมาแต่ในลักษณะของการยก high ยก low เนี่ย มันก็ยังโอเคอยู่นะ CFX เป็นตัวนึงที่ปล่อยครับ ก็ตามระบบไป SL ก็ SL ที่ 0.1634 หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนาะตอนที่มันเราซื้อในโซนนี้เรา SL ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ ตอนนี้เราขยับขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่า อ่ะเป็นตัวหนึ่งที่ปล่อยปล่อยไปก่อนแล้วกันนะครับอ่ะมาดูที่ตัวต่อมาครับ นั่นคือในส่วนของตัว CTXC ตัวนี้เนี่ยจริงๆเราบอกไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้เลยใช่ไหมครับ ว่าตัวนี้จริงๆเราถึงเป้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ TP ก็สามารถเนี่ย TP ได้เลยเป้าที่ 100%ถึงแล้ว แต่ว่าผมเองยังไม่ TP เพราะว่ายังรู้สึกว่ากราฟเนี่ยทรงมันก็ยังยก high ยก low อยู่เห็นไหมยก high ยก low ดังนั้นเนี่ย trailing stop ลากมาไว้ที่ 0.514 ตอนนี้ยังไม่หลุดนะครับ ลงมาเยอะก็จริงแต่ยังไม่หลุดนะ จุดเข้าเราตรงนี้ใช่ไหมจุดเข้าเราตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยยังไม่หลุดเรายังมีกำไรอยู่ ถ้าหลุดลงมาอย่างมากผมล็อกกำไรไว้แล้ว แต่ตรงนี้เราลุ้นไม่ว่ามันจะอาจจะวิ่งต่อขึ้นได้ ดังนั้นปล่อยพื้นที่มันวิ่งไป ถ้าใครจะเล่น step ตามผมแล้วผมทำวิธีนี้อยู่นะครับ ก็ลองดู ส่วนตัวต่อมาครับ DYDX อันนี้บอกตั้งแต่โซนตรงนี้แล้วนะตอนเบรกเนาะกราฟตอนนี้เบรกขึ้นมา retest เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าถ้า BTC ลงนะครับ ถ้า BTC ลงกราฟก็อาจจะวิ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงมาตรงนี้ได้เนาะ ลงได้อีกแหละ คือพูดตรงๆถ้า BTC มันปรับตัวลงเนี่ย ถ้า BTC ปรับตัวลงเนี่ย สามารถจะเล่นได้นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นการลงมาทดสอบ retest แล้วนะครับ ถ้าไม่ตราบใดยังไม่หลุดโซน demand zone ตรงนี้เนี่ย ผมว่าตัว DYDX ก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่ยัง follow up ได้อยู่เนาะ นี่ก็ break retest มาเรียบร้อย โอเค นี่ก็จะเป็นกราฟทั้งหมดในวันนี้นะครับ หลักๆก็พูดถึง BTC แหละที่มาอัปเดตว่า TP แล้วนะครับ TP แล้วเนี่ยก็หลุด low มาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ที่เหลือก็ ขึ้นอยู่กับหน้ากราฟแหละว่าจะไปทางไหนต่อ ถ้ามันลงมาเลยเราก็รอดักข้างล่างอย่างเดียว แต่ถ้าทรงเขาบอกว่าเอ้ย EMA 50ไม่เหนียวไว้เอาอยู่เนาะงัดต่อขึ้นไปเนี่ย ก็เดี๋ยวปล่อยให้เขาขึ้นไปให้เรียบร้อยก่อนแต่ผมมองว่า คงขึ้นไปอย่างมากก็ไม่น่าจะเยอะมากแล้วครับ ถ้าเยอะมากจริงๆ เดี๋ยวเราค่อยดูจังหวะเข้าไปเล่นอีกทีนึง เพราะว่าเดี๋ยวยังไงช่วงกราฟเนี่ยมันจะมีช่วงวิ่งช่วงย่อพักในโครงสร้างที่เป็น sub โครงสร้างอยู่แล้ว เป็นโครงสร้างภายในเนาะ ตรงนั้นเนี่ยเราสามารถจะย่อเข้าไปหาจุดเล่นได้เรื่อยๆอยู่แล้วเนาะก็ไม่เป็นไร ช่วงนี้ถือว่าเป็นการเก็บกำไรเข้ามา ให้เราได้เปรียบก่อนละกัน คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆเลยช่วง 3 วันมานี้ไม่ได้อัพคลิปเลย เพราะว่าหลักๆเนี่ย มันเขาเรียกว่าอะไรดี คือแผนมันยังเหมือนเดิมอะเนาะ ก็เหลือแต่เรา run ตามระบบไป ทีนี้พอมันหลุดแผนแล้ว ผมก็แค่มา inform ให้ทราบแล้วกันว่าผมไปแล้วนะ นะครับผมไปแล้วนะ ผมหนีไปพักก่อนแล้วเก็บกำไรก่อนนะก็คงประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะติดตาม follow up เนาะว่าเดี๋ยวสถานการณ์ต่อไปเราจะทำอะไรยังไง ก็สามารถที่จะกดติดตามนะครับ แล้วก็กด subscribe นะครับในช่องของ I Learn A Lot ได้นะครับ ก็จะได้เห็นเนาะกดกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้นะครับ ในส่วนของใครที่ชอบคลิปแนวนี้ ใครที่ไปทีพง TP อะไรกันมาเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์นะครับหรือมาคอมเมนต์บอกพี่แชมป์หน่อยก็ได้นะครับ เพื่อจะได้รู้นะครับว่าเออใครไปทำอะไรกันมาบ้างนะจะได้มีกำลังใจนะครับในการหาตัวอื่นมาบอกให้เพื่อนๆได้ไปทำการบ้านกันต่อกันอีกละกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่แชมป์เองต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับ สวัสดีครับ